สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้สาวลาวสิพามาแกงหน่อไม้อีกแล้วจ้ะพี่น้อง กินอีหยังก็บ่คือแกงหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะแกงหน่อไม้นี่กินส่ำใดก็บ่เบื่อจ้ะพี่น้องมีอิหยังมาเบิ่งเลยจ้าทุกคน มีฟักทอง มีบวบหอม มีเห็ดญี่ปุ่นเด้อพี่น้องเด้อ มีผักขะแยง มีผักขะแยะจ้ะพี่น้อง ไปเบิ่งว่าเราใส่อิหยังแหน่เนาะพี่น้องในขั้นตอนขั้นตอนที่เราปรุงเลยจ้าทุกคน โอเคค่ะ ตอนที่สาวลาวคั้นน้ำยานางหั้นสาวลาวบ่ได้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อลืม พอดีเอาตอนที่แกงเลยนะคะ ทุกคน ว่าเราต้องใส่อิหยังเห็ดบวบอิหยังเราใส่แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย เพราะว่าใส่พร้อมๆกันเห็ดแล้วก็มีฟักทองแล้วก็มีบวบนะคะ ใส่เกลือลงไปจ้า ใส่แป้งนัวลงไปค่ะพี่น้องมักหลายใส่หลายเด้อใส่น้อยแซ่บน้อยจ้าพี่น้อง เพราะว่าสาวลาวใส่ ใส่แป้งนัวนั้นบ่ต้องใส่หลายก็ได้จ้าพี่น้องสาวลาวใส่กระดูกหมูไปหน่อยหนึ่งจ้าชิ้นสองสองสามตอนพี่น้องบ่ต้องใส่หลายใส่หลายมันสิบ่แซ่บเนาะ ตามด้วยผักขะแยง ผักขะแยงกับผักขะแยะเด้อจ้าพี่น้องสองอย่างจ้าแซ่บๆจ้าพี่น้อง เดือดเดือดแบบแรงมากเลยจ้าทุกคน เมื่อกี้สาวลาวใส่ ใส่ปลาแดกไปสามทัพพีเด้อพี่น้องเด้อใส่ปลาแดกไปสามทัพพี แล้วก็ใส่เกลือใส่แป้งนัว บ่มีหยังละมากมายจ้าพี่น้อง แกงหน่อไม้ง่ายๆ แกงหน่อไม้ให้เฮากันแล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ยเป็นจั่งใดจ้าควันห่วยๆเลยจ้าพี่น้องเป็นตาแซ่บบ่จ้า นอกจากแกงหน่อไม้แล้วก็มีตำหมักแตงนำเด้อพี่น้องข้าวเหนียวร้อนๆมาเด้อพี่น้องทุกคน มากินข้าวนำสาวลาวจ้า กินข้าวทุกมื้อก็ประมาณเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะกว่าสิเฮ็ดกับข้าวแล้วก็พอดีเที่ยงจ้า มาเด้อมาเด้อทุกคนมากินข้าวนำกันจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้เด้อเพื่อเป็นการบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องสาวลาวเนาะจ้าเนาะ